วันนี้ป้าจะทำ ไข่เจียวขี้เมา นี่ป้าใช้ไข่4 ฟอง หมูสับ ป้าไม่ได้ใส่หมดนะ มีหอม มีพริก เครื่องปรุงป้ามีน้ำตาล น้ำปลา น้ำมันหอย น้ำปลา น้ำตาลนิดหน่อย ผงปรุงนิดหน่อยนี่นิดหน่อยจริงๆนะไม่ถึงครึ่งช้อนชานะ เดี๋ยวป้าจะตีไข่ให้ดูนะ เดี๋ยวขอเหยียบก่อน ไม่ถนัด ไข่เด้อ ไข่4 3 4 ฟอง แล้วแต่เลยนะ ไข่นี่ล้างน้ำแล้วเด้อ ล้างน้ำก่อน เพราะว่าเขาไม่สะอาดนะไข่ เราต้องล้างน้ำก่อน ความมั่นใจของเราว่าเขาสะอาดแล้ว เราก็จะกินโดยแบบ ไม่ต้องกากระอ่วนใจเนาะ เราต้องรักษาความสะอาดของเรา เพราะว่าสมัยนี้ โรคภัยมันเยอะ เดี๋ยวป้าขอไปล้างมือก่อนนะ มือลอกไข่ นี่จ้า ว่าจะปรุงเลยเด้อ เดี๋ยวตีก่อน ตีพอหยาบๆก่อน หมูนี่ป้าแบ่งนะ ป้าไม่เอาหมดนะ เดี๋ยวจะสุกยาก ใส่ประมาณนี้ สักขีดหนึ่ง ประมาณขีดหนึ่ง ไข่4 ฟอง น้ำปลานะจ๊ะ น้ำปลาป้าจะใส่ช้อนหนึ่ง ใส่ช้อนหนึ่งนะ น้ำมันหอยก็ ใส่ไปครึ่งช้อนพอ ไข่เจียวจะไม่เน้น ใส่พอให้มันนั่นหน่อย ประมาณนี้พอ น้ำตาลตัดรสนิดหน่อย ออกมาแล้วจะอร่อย ก็จะใส่ประมาณนี้นะนี่ นิดเดียวจริงๆนะนี่ ปลายช้อน น้ำตาลป้าเม็ดใหญ่ นี่นะ เดี๋ยวจะใส่น้ำนิดหน่อย เดี๋ยวขอตีก่อน ตีให้หมูเขากระจายก่อน ทำไมถึงเรียกไข่เจียวขี้เมา ก็คนขี้เมาทำกินไง ก็เลยตั้งชื่อไข่เจียวขี้เมาไปเลย สมัยก่อนป้าอยู่ในสวนบ้านป้า พี่ชายป้าเขาเมามาเขาก็ทำกินของเขานะ ก็เรียกไข่เจียวขี้เมา ง่ายๆไง เมียไม่ทำอะไรให้กินเขาก็จับไข่มาเจียวเจียวกินของเขา คนขี้เมาเจียวเลยเรียกไข่เจียวขี้เมา นี่นะมันจะใส่น้ำลงไป มันจะไม่ใส่เยอะนะเดี๋ยวติดเดี๋ยวเจียวยากเพราะหมู ใส่น้ำประมาณช้อนนึงแหละเนี่ยช้อนเนี้ยช้อนกินข้าวเราเนี้ย ประมาณนี้นะ ใส่หอมลงไปจ้ะหอม หอมนี่แล้วแต่เราชอบมากก็ใส่มากนี่ป้าใส่ลงไป6 หัว ป้าใส่6 หัว พริกก็เราชอบเผ็ดมากก็ใส่ลงไป ถ้าพวกขี้เมาเขาทำจริงเขาจะทำเผ็ดๆเลยไง กินให้ส่างอ่ะกินแล้วยิ่งให้ส่างเมามาก็เผ็ดจนส่างนะ เนี่ยพริกป้าใส่ไป7 เม็ด ของป้านะ คนอื่นจะกินแล้วแต่เลยเด้อ ตีเข้ากันจ้า หมูกระจายแล้วอะไรแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปทอดกัน เดี๋ยวป้าจะเติมหมูอีกหน่อย นี่เนาะเดี๋ยวไปดูป้าทอดเดี๋ยวป้าจะเติมหมูอีกหน่อย เจียวแล้วจ้า ไอ้ใบนี่ใบโหระพานะเมื่อกี้ลืมบอกจ้า เนี่ยใบโหระพาจ้ะ ป้าลืมบอกว่าป้าใส่ใบโหระพาด้วย ขอโทษทีนะจ๊ะ มองไม่เห็นอยู่ข้างหลัง ใส่แล้วนะ โอ้ยยังไม่ทันสุกเลยหอมมากอะ ทอดไฟกลางๆนะ เดี๋ยวเขาชิงสุกแล้วข้างใน จะไม่สุก คนจะคน คนกลางๆคนไปเรื่อยๆจนไข่เซตตัวแล้วเราค่อยพอ เขาจะได้สุกกลางเนาะ ถ้าไข่เราหนาเรามีหมูด้วยไง ต้องทำวิธีนี้แหละ เขาจะสุก ป้าคนแรงไปเนี่ย มารวมกันหมดแล้ว แรงไปหน่อยป้า ใจเย็นๆนะจ๊ะเพราะว่าเขาหนา ใส่หมูเยอะ ค่อยๆให้เขาเหลืองไป กลับยากหน่อยนะเนี่ย กลับยากหน่อยจ้ะเพราะคนนิ่ม เราใส่น้ำด้วยไงนิ่ม จะยากป้าแล้วตอนนี้ยากป้าแล้ว ถ้าอยากโชว์ที่สวยไม่ต้องใส่น้ำ แต่ป้าใส่น้ำยาก จะยากเรานะกลับยาก เดี๋ยวรอก่อน แป๊บ ก็เซตตัวดีๆก่อน เห็นไหม หมูเยอะจะเป็นอย่างนี้นะ แต่ความอร่อยอ่ะ เดี๋ยวให้บอกเลยว่าอร่อย เพราะใส่หมูเยอะ นี่จ้ะ ว่าจะเอาประมาณนี้แหละ เดี๋ยวป้าโลข้างล่างเหลืออีกหน่อย ให้เขาเกรียมอีกสักนิดนึง เจียมนี่แล้วค่อยมาตัก ประมาณนี้ ดับไฟได้เลย เสร็จแล้วจ้าไข่ป้า ป้าตัก ใส่จานแล้ว ถ้าถูกใจหรือชอบช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า